มี วง A มีวง B มีวง C เนี่ยเดี๋ยวตอนเลิกก็ให้บิวช่วยถ่ายเฉลยที่พี่เขียนมา โอเคNA ได้10 A sec B ได้4 A sec C ได้3 ยูเนียนกันได้18ตรงกลางรู้หรือไม่รู้ ไม่รู้ก็ต้องตัวแปรอะไร ตัวแปร x A sec B 4ลบอะไรเลยไอตรงเนี้ย4ลบ x แล้วไอ้ตรง A sec C เนี่ยมันเป็นตรงนี้มันเป็น3แสดงว่าด้านซ้ายสุดก็เป็น3ลบอะไร3ลบ x แล้วตัวที่พี่สมมติเพิ่มก็คือว่าวง A ทั้งวงอ่ะ มันรวมกันได้เท่าไหร่นะ ได้10เราไม่รู้ A อย่างเดียวอีกตัวแปรหนึ่งตัวแปร y ที่พี่ไม่ใช้ไอ ไม่สมมุติตัวแปรที่อื่นเพราะว่า อันอื่นนะเขาไม่ได้ให้ NB ไม่ได้ให้ NC มาให้มาแต่ NA ก็เลยสมมุติเกี่ยวกับ NA อย่างเดียว ทีนี้พี่ก็เลยสร้างสมการขึ้นมาว่า ในวง A อ่ะถ้ามันรวมกันหมดเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะได้4แล้วไปบวก y บวก3ลบ x อ่ะมันจะรวมกันได้ใคร ได้10ตรงนี้นะเอาใหม่10เนี่ยก็เกิดจาก y ไปบวก4ลบ x มาบวก x แล้วก็บวกใครอีกทีหนึ่งบวก3ลบ x ทีนี้ x กับ x ก็ตัดกัน แล้วพี่ก็ย้าย3มาลบ10จะได้7มันจะเหลือ y ลบอะไร4เจอ3ได้7มาลบ10ต้องเหลือ3สิ ตรงนี้จะเหลือ y ลบ x ใช้แค่นี้แล้วก็ จะได้คำตอบเลยเขาถามค่าที่ทำไมสุดนะ มากสุดของ B union C ทีนี้เขาต้องการค่ามากสุดของ B union C ไอโซน B union C เนี่ย คือโซนนี้ คือโซนที่พี่ระบายก็คือมันไม่เอาใครอย่างเดียว ไม่เอา A มองง่ายๆก็คือเอา18ไปลบ y จะได้ NB union C แสดงว่าข้อนี้เขาถามหา18แล้วก็ลบใครนะ ลบ y แล้วเขามีเงื่อนไขว่าเขาต้องการให้ก้อนนี้ทำไมสุดนะ มากสุดแสดงว่า y ต้องเยอะสุดใช่ไหม ไม่ใช่ y ต้องน้อยสุด เราก็เลยสรุปได้ว่าเราต้องหาค่า y ที่น้อยสุดแล้วค่า y อ่ะขึ้นอยู่กับค่า x ทีนี้พี่ก็เลยย้ายลบ x มาบวกเราจะได้ว่า3บวก x อะเท่ากับ y ถ้าเราต้องการ y น้อยสุดเนี่ย x ก็ต้องทำไมสุดด้วย น้อยสุด แล้ว x อะ มันเกี่ยวเนื่องกับตรงกลาง ซึ่ง x ที่เป็นไปได้แล้วน้อยสุดอะติดลบได้ไหม อันนี้ไม่ได้มันเป็นจำนวนสมาชิกแสดงว่าน้อยสุดต้องเป็นเลข0 x เป็นได้เลขเดียวก็คือเลข0พอ x เป็น0เนี่ยมันก็เลยได้3บวก0ก็เลยได้ใครเลย ได้3มันก็เลยตอบ15